คลิปนี้แม่กำนันจะพาทุกคนมาดูไม้มงคลโบราณที่ได้มาโดยบังเอิญนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะอามื้อนี้แม่กำนันกสิพาทุกคนมาเบิงเนาะค่ะ อ่าไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่แม่กำนันได้มา โดยบังเอิญโดยความเสน่หาเนาะก็มีเพื่อนบ้านก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านหลายๆเนาะขอบคุณมากๆเลยอ่าเราไปเที่ยวเราไปอ่าเลาะทางใดมาเราเห็นเราเห็นไม้มงคลงามๆเราก็เอามาฝากแม่กำนันขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ซึ่งอ่าอันคือต้นนี้เนาะค่ะเนาะนี่มาเบิ่งอ่าเนี่ยค่ะเนี่ยบ่แม่นอันทุกคนก็สิว่าพลับพลึงด่างบ่แม่นเด้อค่ะเด้อนี่บ่แม่นพลับพลึงด่างเด้อแม่กำนันเห็นที่แรกแม่กำนันก็ว่าพลับพลึงด่างอ่าคุณซึ่งคุณยายเราก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นอ่าเราว่าเป็นต้นเศรษฐีอีหยังจักอย่างชื่อว่าต้นเศรษฐีว่าซั่นเป็นว่านเศรษฐีว่าซั่นเราว่าเนาะอันมันก็คล้ายๆกับต้นพลับพลึงด่างเนาะค่ะแต่ว่ากะบ่แม่นเนาะค่ะบ่แม่นพลับพลึงด่าง ซึ่งต้นพลับพลึงด่างแม่กำนันก็มีอยู่ก็คือจังละว่าอีหลี คล้ายแต่ก็ไม่เหมือนนะคะ <laughs> คล้ายแต่ไม่ใช่จริงๆนะ คล้ายพลับพลึงด่างจริงๆแต่ก็ไม่ใช่พลับพลึงด่างนะคะ เพราะว่าพลับพลึงด่างแม่กำนันมีอยู่ก็อีกคนละแบบกันนะคะ แต่ก็คล้ายกันมากนะ คล้ายกันมากค่ะ ดูลักษณะเขานะ ลักษณะใบเขาก็จะเนี่ยอ่ามีใบเรียวยาวแบบนี้นะคะ มีใบเรียวยาว กลางใบก็จะสีเขียว สีเขียวเข้มนะคะ ก็มีอ่าขอบใบสีขาวอ่าเป็นแบบนี้นะคะ ขอบใบสีขาวอ่าเอามาดูมาดูใบที่อ่าล่าสุดของเขาเนาะมีขอบใบสีขาวนะคะ มีอ่าระหว่างเส้นใบก็จะมีด่างบ้าง มีขาวบ้าง มีเขียวบ้าง เป็นเส้นๆนะคะ ใบมีความยาว ปลายใบก็แหลมนะคะ ปลายใบแหลม อันนี้คือหน้าใบของเขานะคะ มาดูหลังใบ นี่ หลังใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีความด่างเนาะ อันนี้ก็คืออ่าเราไม่ได้ล้างเนาะ อันนี้เป็นเปื้อนเปื้อนเปื้อนสักหน่อยนะคะเปื้อนดินสักหน่อย <laughs> คือเวลาหดน้ำมาดินเพิ่นก็คือสิกระเด็นขึ้นมาใส่เนาะค่ะ เพราะว่าใบเขาอ่ะมีความยาวแล้วค่ะ เขาก็จะกองลงไปเนาะ งามงามอีหลีเด้อค่ะ อันเล่ากับว่าอ่า ต้นว่านเศรษฐีว่าซั่น แต่ว่าจักว่าว่านเศรษฐีอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ เป็นว่านโบราณ เป็นว่านแต่พ่อแต่แม่เพิ่นรักษาไว้ว่าซั่น อนุรักษ์ไว้เป็นว่านประจำบ้านเพิ่นเนาะ เป็นว่านประจำบ้านเพิ่น บัดนี้เพิ่นเห็นแม่กำนันน่ะมักชอบ มีความมักความชอบในไม้มงคล เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเอามาฝาก ขอบคุณหลายๆเนาะ ซึ่งอ่ะแม่กำนันได้มากับต้นน้อยๆหนึ่งเด้ ต้นน้อยๆหนึ่งเนาะค่ะอ่าลำต้นเขานี่กะลำต้นเขาก็สิคือคือกันล่ะกับต้นพลับพลึงด่างเนาะค่ะมีความคล้ายคือกันเลยเป็นหัวเหมือนหัวผักบัวเนาะเหมือนหัวหอมเฮานั่นล่ะ <laughs> ภาษาอีสานว่าละคำหัวหอมต้นหอม อันอีสานเอิ้นว่าผักบัว <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> อีสานเอิ้นว่าผักบัวเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเป็นว่าน อ่าเลาจื่อแต่คำว่าว่านเศรษฐี มันสิเศรษฐีอิหยังจักอย่างเลาว่าก็ขอบคุณเลาหลายๆเนาะขอบคุณเลาหลายๆอันเลาได้มาสองต้นเลาก็แบ่งปันแม่กำนันต้นหนึ่งเอามาฝากแม่กำนันต้นหนึ่งค่ะดีใจหลายแม่กำนันก็ดีใจหลายเลี้ยงไว้ก็งามแล้วเด้ค่ะเนี่ยเลาเอามาให้ตั้งแต่ต้นน้อยๆหนึ่งที่นี่ก็อ่าเลี้ยงไว้ใหญ่แล้วจนแม่กำนันก็เปลี่ยนกระถางเที่ยหนึ่งแล้วเนาะเปลี่ยนกระถางครั้งหนึ่งแล้วอ่าที่จริงอ่ะก็ว่าสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแต่โดนแล้วล่ะเพราะว่าเขาเป็นไม้มงคล เขาเป็นไม้มงคลและก็เป็นไม้ด่างนำเด้เอออ่าก็ตอนเมื่อปีที่แล้วถ้ากระแสกระแสไม้ด่างยังคงอ่าขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนี่ก็ก็อาจสิเป็นไม้ต้นหนึ่งที่นักสะสมไม้ด่างตามหาอยู่คือกันเนาะเป็นไม้มงคลแถมยังเป็นไม้ด่างอีกต่างหากสวยงามอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะเนี่ยอืมแม่กำนันก็โชคดีมากๆเลยที่ที่ได้มาเนาะกะเชื่อว่ากะเชื่อว่าสิมีความเป็นสิริมงคลสิมีความเป็นสิริมงคลสิมีอ่าไม้มงคลทุกอย่างเนาะค่ะเนาะมีความเป็นสิริมงคลช่วยเสริมช่วยซอยเฮ็ดให้บ้านเฮือนเฮามีพลังบวกเนาะค่ะมีพลังงานด้านบวกมาซอยอ่าไม้มงคลต่างๆซอยเรียกโชคเรียกลาภซอยให้บ้านเรือนเฮาอยู่ดีมีแฮงจั่งซี้นะอ่าไอ้อยู่เย็นเป็นสุขเงินทองก็บ่ฝืดเคืองเนาะมีมีพลังงานด้านบวกหลายๆต้นนั้นแหน่ต้นนี้แหน่มาซอยกันเนาะก็เชื่อว่าแบบนั้นเนาะค่ะใดๆแล้วเนาะไม้มงคลมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใดๆแล้วนี่ก็คือความสวยความงามเขานะเขาเขาเป็นอ่าไม้มงคลแล้วแถมเขายังเป็นไม้ด่างไม้ด่างให้เราประดับอ่ามีความสวยงามมีความเป็นไม้ด่างเนี่ยให้นอกจากจะเป็นมงคลแล้วก็ยังมีความสวยงามให้เราได้ประดับในบ้านในเฮือนของเราเนาะค่ะ <laughs> สำหรับการขยายพันธุ์การขยายพันธุ์แม่กำนันคิดว่าก็สิคือกันกับพลับพลึงด่างก็สิคือกันกับอ่าไม้ประเภทต้นประเภทหัวที่มีหัวหอมเนาะคือสิขยายพันธุ์โดยการแยกหน่ออ่าถ้าเขามีหน่อถ้าเขาอ่าอ่ามีหน่อออกมาเดี๋ยวแม่กำนันก็สิขยายพันธุ์ให้เบิ่งเนาะค่ะก็สิน่าจะเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นหยังจั่งค่อยเจ้าคืออันบ่ถนัดในในต้นไม้ต้นนี้แท้แม่กำนันมันก็แม่นเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเราก็ได้มาอืมต้นใดที่เฮาบ่คุ้นเคย เฮาก็ยังบ่ทันได้รู้เฮาก็เลยต้องมาเรียนรู้กับต้นไม้เขาไปนำกันเนาะค่ะ อันนี้เขาก็ใหญ่แล้วเด้แม่กำนันได้มาต้นน้อยๆหนึ่งเด้นี่เออนั่นล่ะ เพราะถ้าเขาเกิดหน่อขึ้นมาอ่าเกิดการขยายพันธุ์ขึ้นมาหลายๆต้นขึ้นมานี่เฮาก็สิได้รู้พัฒนาการของเขาเนาะเฮาก็สิได้รู้ว่าอ่าเขาขยายพันธุ์แบบใดง่ายหรือยากแม่กำนันคิดว่าสิบ่ยากเนาะเนี่ยคิดว่าสิบ่ยากเด้ <laughs> หรือว่าจั่งใดหรือว่าอ่าอาจสิเป็นอ่าอันถ้าแม่กำนันอยากสิถามว่าถาม เอฟ ซี ถามท่านผู้ชมที่ผ่านได้ผ่านมาชมวิดีโอแม่กำนันก็สิถามอีกว่าอันรู้จักบ่มีผู้ใดรู้จักก็บอกชื่อแม่กำนันแหน่สิแม่กำนันก็เกรงใจ เพราะว่าแม่กำนันก็ถามไปหลายอย่างแล้วเนาะสิ่งใดที่ที่แม่กำนันบ่รู้แม่กำนันก็ถาม แต่ว่าอันต้นนี้คือเกรงใจเนาะเพราะแม่กำนันก็พยายามไปหาเบิ่งพยายามไปหาพยายามไปศึกษา แต่บ่เห็นเนาะค่ะ แม่กำนันก็เลยเชื่อว่าว่านต้นนี้ไม้มงคลต้นนี้สิเป็นไม้มงคลที่หายากอีหลีเออน้อยที่สิมีเนี่ยเป็นไม้โบราณอีหลีเชื่อว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ถ้าเป็นไม้โบราณเป็นไม้มงคลโบราณแล้วแม่กำนันเชื่อว่าต้องมีความพิเศษต้องมีความเป็นมงคลเป็นสิริมงคลโอ้ยเว้ามาแม่กำนันก็ขนหัวลุก <laughs> มีความเป็นสิริมงคลอีหลีเนาะค่ะเนาะอันนี้เชื่อว่าจั่งซี้เฮาก็ก็พยายามศึกษาก็พยายามหาค้นหาเบิ่งว่าเขาสิมีชื่อว่าจั่งใดจั่งซี้เนาะแต่ว่าบ่ทันได้เห็นอ่าคุณยายที่เลาเอามาเลาก็ลืมชื่อเลาก็จื่อได้แต่ว่าต้นเศรษฐีเศรษฐีอิหยังจักอย่าง <laughs> เนาะค่ะ <laughs> เอาเฮาก็ก็ถ้าสิถามก็เกรงใจเนาะถ้าผู้ใดอันรู้จักก็บอกแม่กำนันโลดเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ว่าซั่นเอาแม่นอีหลีตั่วก็สิใช้คำเว้าเก่านั่นล่ะเอออายครูบ่รู้วิชา อายแม่ค้าบ่ได้กินขนม อายท่านผู้ชมก็สิบ่รู้ว่าอีนี่คือต้นหยังแม่นบ่ล่ะเออนั่นล่ะ <laughs> เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อค่ะแม่กำนันก็เอาต้นไม้มงคลต้นเศรษฐีนี่มาให้มาให้เบิ่งเนาะเออมาให้เบิ่งว่าแม่กำนันก็ได้ต้นเศรษฐีโบราณมาว่านมงคลโบราณมาก็เลยอ่าอยากให้อยากให้ชมเนาะค่ะ <laughs> อยากให้ชมแล้วก็ถ้าผู้ใดรู้ก็สิได้บอกกันเนาะค่ะบ่แม่นรู้แต่แม่กำนันเด้เออก็สิรู้ต่อๆกันไปอีกหลายคนเป็นวิทยาทานเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนค่ะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ